สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่สอชอเล่าเรื่อง อี พี สาม วันนี้เสนอเรื่องเทวดาที่วัดบวร รับชมรับฟังกันเลยนะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบ ได้มีฝรั่งชาวต่างชาติผู้หนึ่ง เดินทางมาท่องเที่ยวที่เมืองไทย ชาวต่างชาติผู้นี้มีความนิยมชมชอบในวัฒนธรรมไทย และเป็นผู้ที่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า เมื่อได้มาเที่ยวเมืองไทยก็มักจะชอบท่องเที่ยวไปตามวัดวาอารามต่างๆอยู่มาวันหนึ่ง ฝรั่งคนนี้ได้นั่งแท็กซี่มาที่วัดบวรแต่เช้าตรู่ รถก็พามาจอดตรงประตูทางเข้าพระอุโบสถ ซึ่งขณะนั้นฟ้ายังไม่สว่างประตูก็ยังไม่เปิด แต่ถึงแม้ฟ้าสว่างแล้วก็ตาม ถ้าไม่ใช่วันพระหรือวันที่วัดมีงาน ประตูตรงนี้ก็จะไม่เปิดอยู่ดี ฝรั่งคนนี้จำเป็นต้องยืนเก้ๆกังๆรออยู่หน้าประตู สักพักประตูก็เปิดออกมา มีชายวัยกลางคนใส่ชุดขาวทั้งชุด เดินเข้ามาหาฝรั่งคนนั้น พร้อมทั้งทักทายเป็นภาษาอังกฤษ และถามว่ามายืนอยู่ทำไม ฝรั่งก็ตอบว่าต้องการมาดูพระออกบิณฑบาต ชายชุดขาวก็กล่าวว่าอีกนานกว่าพระจะออกจากออกมาบิณฑบาต เข้าไปชมวัดข้างในก่อนดีกว่า ฝรั่งคนนั้นจึงกล่าวตกลงแล้วเดินตามชายชุดขาวเข้าไปในวัด ชายปริศนานำฝรั่งเดินตรงเข้าไปเปิดพระอุโบสถ อีกทั้งยังเชื้อเชิญให้เขาไปชมความงามของศิลปะไทยภายในโบสถ์ พร้อมทั้งยังอธิบายประวัติความเป็นมาของพระประธาน คือพระพุทธชินสีห์ซึ่งงดงามตามแบบพระพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลก เมื่อออกจากพระอุโบสถก็พาฝรั่งเดินผ่านกุฏิพระ พร้อมทั้งบอกชื่อและความสำคัญของสถานที่ต่างๆอย่างละเอียด สุดท้ายก็พาฝรั่งออกมาส่งที่นอกประตูวัด ตรงทางเข้าโบสถ์แล้วบอกว่ารอตรงนี้สักครู่จะมีพระออกมาบิณฑบาต พูดจบชายชุดขาวก็เดินกลับเข้าไปในวัด พร้อมทั้งปิดประตูดังเดิม ฝรั่งชาวต่างชาติผู้นี้ภายหลังเกิดความศรัทธาในพระพุทธศาสนา จึงมาขอบวชกับสมเด็จญาณ แต่ด้วยความที่ยังติดใจอยู่กับชายปริศนาชุดขาว ที่เคยพามาเที่ยวชมวัด จึงพยายามตามหาอยู่ตลอดเวลา มีครั้งหนึ่ง สมเด็จญาณเรียกพระฝรั่งเข้าไปพบ เมื่อท่านได้เล่าเรื่องให้สมเด็จญาณฟัง สมเด็จญาณท่านก็ให้ ท่านก็ได้นำรูปภาพหลายๆภาพให้พระฝรั่งดู พระฝรั่งท่านนั้นได้พบชายชุดขาวที่ตามหาในภาพภาพหนึ่ง ซึ่งต่อมาชายชุดขาวที่เคยพาชมวัดพร้อมกับอธิบายเรื่องราวต่างๆเป็นภาษาอังกฤษอย่างแคล่วคล่องนั้น พระฝรั่งจึงทราบภายหลังว่าท่านคือคิงรามาที่สี่หรือที่ประชาชนชาวไทยเรียกว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นั่นเอง